วันนี้ทำยำวุ้นเส้นโบราณนะคะ ที่ใส่ถั่วลิสงใส่กุ้งแห้งนะคะ แล้วใส่เนื้อสับนะคะ เราแนะนำนะคะ ใครอยู่สวีเดนนะคะ ซื้อกุ้งตัวเล็กๆแช่แข็งแบบนี้นะคะ ถุงละประมาณ 39 โครนนะคะ ไม่แพงด้วยนะคะ เอามารวนกับกระทะให้แห้งนะคะ ใช้แทนกุ้งแห้งได้นะคะ รสชาติเขาปรุงมาพอดีแล้วนะคะ วิธีทำยำวุ้นเส้นนะคะ ใส่เนื้อสับลงไปหรือหมูสับก็ได้นะคะ ตั้งน้ำนะคะให้ร้อนนะคะ แล้วเอาเนื้อสับไปรวนนะคะ และใส่ผงชูรสลงไปนะ อย่ารวนให้แห้งนะคะ เติมน้ำลงไปนะคะ ให้มีน้ำขลุกขลิกนะคะ เป็นน้ำสต๊อกนะคะ เวลามาทำยำนะคะ เสร็จใส่พริกสดตำลงไปนะคะ เอาวุ้นเส้นไปแช่น้ำให้นิ่มๆก่อนนะคะ เสร็จตั้งน้ำนะคะ พอน้ำเดือดนะคะ ใส่วุ้นเส้นลงไปนะคะ เสร็จแล้วปิดไฟเลยนะคะ แล้วก็เอามากรองเลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเส้นมันจะเละนะคะ อย่าไปต้มนะคะ เสร็จแล้วก็มาใส่กระทะที่เรารวนเนื้อไว้นะคะ ใส่ผักชี ใส่มะนาวนะคะ เราใช้มะนาวสองลูกนะคะ พอดีเป๊ะเลยนะ แล้วใส่เซียรับนะคะ หรือไซรัปหรือน้ำเชื่อมลงไปนะคะ ถ้าใครไม่มีใส่น้ำตาลทรายได้นะคะ แต่น้ำตาลทรายต้องใส่ตอนร้อนๆนะคะ เขาจะได้ละลายง่ายนะคะ เสร็จแล้วใส่น้ำปลานะคะ 2 ช้อนนะคะ พอดีเป๊ะเลยนะ สูตรนี้นะคะ ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปนะคะ ใส่กุ้งแห้งแล้วก็ถั่วลิสงลงไปนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ เมนูกับแกล้มนี่อร่อยมากเลยนะคะ ของดีอีกอย่างหนึ่งสวีเดนนะคะ คือกุ้งนะตัวเล็กๆนะคะ แต่ไข่เต็มเลยนะคะ เขาต้มปรุงสุกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้มมารสชาติหวานอร่อยพอดีกลมกล่อมมากนะคะ ไม่ต้องจิ้มอะไรเลยนะคะ ก็รสชาติอร่อยเลยนะคะ เพื่อนๆมาสวีเดนห้ามพลาดเลยนะคะ ล่องเรือกินกุ้งตัวเล็กๆนะคะ แต่หวานไข่เต็มท้องเลยนะคะ ไม่แน่ใจนะคะ ราคาเขาขึ้นนะคะ ประมาณ 700 กว่าโครนนะคะ ต่อหัวนะคะ กินได้ไม่อั้นนะคะ